การครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมลำน้ำใส สายน้ำไหลเอื่อยผ่านท้องทุ่งนาและต้นไผ่ หมู่บ้านนั้นเรียกว่า บ้านน้ำใส เพราะน้ำในลำคลองมีความใสสะอาดจนเห็นปลาตัวเล็กๆว่ายวนอยู่ใต้เงาใบไม้ ชาวบ้านนิยมขึ้นไปทำบุญที่วัดเก่าในเช้าวันอาทิตย์ และในคืนเดือนมืด ทุกคนจะจุดตะเกียงวางไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อไหว้ผีบ้านผีเรือนตามประเพณี ในบ้านหลังเล็กหลังหนึ่ง อาศัยเด็กชายชื่อว่าวายุ กับแม่ผู้ชื่อ แม่กัลยา แม่กัลยาทำนาเล็กๆ และออกขายขนมทอดในตลาด ส่วนวายุช่วยแม่งานบ้าน พอมีเวลาว่างเขาชอบปีนต้นไม้ เก็บลูกมะม่วง และช่วยชาวบ้านซ่อมรั้วกับเก็บฟืน เขาเป็นเด็กขยันและอ่อนโยน แต่เพราะบ้านจนจึงมักถูกเพื่อนบ้านล้อว่าเป็นลูกจน บางครั้งวายุก็รู้สึกน้อยใจ แต่แม่กัลยามักบอกว่า อย่ามองแค่เปลือก รู้จักให้เป็นคนที่หัวใจใหญ่กว่าบ้านเรา แล้วโลกจะตอบแทนเอง
วันหนึ่งมีข่าวว่า ทางวัดจะจัดงานบุญใหญ่ในเทศกาลเกี่ยวข้าวครั้งที่ 5 ของหมู่บ้าน ผู้เฒ่าและชาวบ้านต่างเตรียมของไปร่วมตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่พระ แต่ก็มีข่าวร้ายตามมา ตะเกียงประจำวัด ซึ่งเชื่อกันว่ามีพลังช่วยปกป้องหมู่บ้านจากไฟและความหิว ได้ดับลงอย่างลึกลับ ไม่มีใครอธิบายได้ว่าทำไม ตะเกียงนั้นปักอยู่บนเสาไม้สูงกลางวัดมาแต่รุ่นปู่รุ่นย่า และชาวบ้านเชื่อว่า ตราบใดตะเกียงยังสว่าง หมู่บ้านก็จะร่มเย็น งานบุญใกล้เข้ามา แต่คืนก่อนงานมีพายุลูกใหญ่พัดผ่านมา ฟ้าร้องสลับกับแสงฟ้าผ่า ลมพัดแรงจนต้นตาลโค่น ท้ายที่สุดตะเกียงกลางวัดดับสนิทไป ชาวบ้านต่างตื่นตระหนก ผู้เฒ่าและพระในวัดปรึกษากัน พระครูใหญ่กล่าวว่า ตะเกียงนี้ไม่ได้ดับเพราะลมธรรมดา อาจเป็นสัญญาณของความไม่สมดุลในใจคนเราก็ได้ ผู้เฒ่าหลายคนจำได้ว่า ช่วงหลังๆ ผู้คนทะเลาะกันเรื่องที่ดินและค่านา ทะเลาะเรื่องมรดก บ้างก็ตัดไม้ทำลายป่า บางคราวก็โกรธเคืองกันเพียงเพราะคำพูดเพียงไม่กี่คำ
พระครูเสนอให้หาผู้ที่มีใจบริสุทธิ์มาจุดตะเกียงคืน แต่ใครจะกล้าขึ้นไปในยามที่วิญญาณโกรธแค้นอาจซ่อนอยู่ ผู้เฒ่าเห็นว่าวายุเป็นเด็กที่เรียบร้อยและมีน้ำใจ จึงชวนวายุมาคุย หนูวายุ เจ้าช่วยวัดสิ เด็กสมัยนี้มักดีกว่าใครเขา เราขอให้เจ้าจุดตะเกียงคืนให้หมู่บ้านได้โปรดเถิด ผู้เฒ่าพูดด้วยความคาดหวัง วายุถ่อมตัวและนึกถึงแม่ที่ยิ้มอ่อน เขาจึงรับปากโดยไม่ลังเล แต่ก่อนจะออกไป พระครูให้คำเตือนว่า จงอย่าพกความโกรธ ไม่เอาอารมณ์มาอยู่ด้วย นำเพียงใจบริสุทธิ์ และตะเกียงเล็กๆ ที่บ้านเราเป็นของถวาย วายุจึงหยิบตะเกียงทองแดงเก่าๆ ที่แม่ใช้ประจำ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาเดินฝ่าไอหมอกไปยังวัด เสียงระฆังยังไม่ดัง แต่เงาของความเงียบกลับหนักหน่วง เมื่อก้าวใกล้เสากลางวัด วายุเห็นว่ารอบๆ มีรอยเท้าตื้นๆ เป็นวงกลม ราวกับคนจะมารวมตัวกันเพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง แต่สิ่งที่เขารู้สึกได้ชัดที่สุด คือความเศร้าและความโกรธปนกันในอากาศ
เขายกตะเกียงขึ้น และยืนหน้าตะเกียงดับนั้น วายุพนมมือไหว้ด้วยความเคารพ และพร่ำบอกกับตนเอง ขอให้แสงนี้คืนกลับมา เพราะเราต้องการจะอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่เพื่อทะเลาะกัน ทันใดนั้นเอง ลมเย็นพัดมาเป็นสายๆ และเงาราวกับเงาใบไม้เลื่อนไหลมาเป็นม่าน เงานั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นคลื่นของความทรงจำ พายุที่ผ่านมา และเสียงที่คนเคยพูดจาไม่ดีกัน เงาของความโกรธ รวมตัวเป็นรูปทรงคล้ายคนตัวใหญ่ที่ตาคล้ายไฟ ใครกล้าหาญนัก ถึงมาแตะตะเกียงของเรา เสียงแหบๆดังมาเหมือนมาจากหัวใจพื้นดิน วายุไม่กลัว เขาตอบด้วยเสียงอ่อนโยน ผมชื่อวายุ ผมมาจากบ้านน้ำใส เรามาทำบุญที่วัดทุกปี ผมขอจุดตะเกียงนี้คืนให้หมู่บ้านของผม และทุกคนจะได้อยู่ด้วยกันอย่างสงบ เงานั้นหยุดนิ่ง ประหนึ่งกำลังฟัง เมื่อมันเอ่ยถามคำถามย้อนกลับมาว่า ทำไมเจ้าจึงอยากให้ไฟนั้นสว่าง
วายุตอบอย่างจริงใจ เพราะเมื่อแสงสว่าง คนจะกล้าที่จะพูดคุยกันด้วยความจริงใจ คนจะไม่ต้องหลบหน้ากันเพราะความอับอายหรือความโกรธ ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า บ้านร้อนหรือบ้านเย็น เราสร้างด้วยใจ ไม่ใช่เพราะแสงไฟแต่เพียงอย่างเดียว เงานั้นสะท้อนความทรงจำของชาวบ้านให้เห็นภาพอดีต ภาพการแบ่งปันข้าวของเมื่ออดอยาก ภาพเด็กๆเล่นน้ำด้วยกัน ภาพแม่กัลยาต้มข้าวต้มแจกคนแก่ แต่ในฉับพลัน ภาพเหล่านั้นถูกกลืนด้วยความทะเลาะวิวาท ภาพการพยายามแย่งสัมปทานที่ดิน ภาพคำพูดหยาบคายที่คนกล่าวกันในตลาด ใจของเจ้าบริสุทธิ์ แต่ใจของคนอื่นไม่อาจเปลี่ยนได้ด้วยมือเดียว เสียงนั้นกล่าว วายุยิ้มและกล่าวว่า ผมไม่คิดว่าจะเปลี่ยนทุกคนได้ แต่ถ้าผมเริ่ม แม่กัลยาก็จะเริ่ม ผู้เฒ่าก็จะเห็น และคำที่ผมพูดคงจะงอกงามเป็นการกระทำ ผมเชื่อว่าถ้าคนหนึ่งคนทำ สิ่งดีจะซ้อนทับกันจนกลายเป็นความอบอุ่น
เงานั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆ ยืดตัวเป็นมือใหญ่ ๆ ที่เอื้อมลงมา แต่มือกลับไม่ทำอันตราย แทนที่จะทำ มือนั้นแตะปลายตะเกียงเล็ก ๆ ที่วายุถือไว้ ความมืดรอบๆ เริ่มลดลง มีประกายเล็ก ๆ ไฟสีอ่อนลุกขึ้นจากตะเกียง แล้วค่อยๆ ขยายเป็นเปลวไฟอ่อนๆ ก่อนจะลอยขึ้น และไปแตะกับตะเกียงกลางวัด เมื่อเปลวไฟสัมผัสกับตะเกียงกลาง มันสว่างขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ แสงไม่ร้อนแรง แต่เป็นแสงอุ่นๆ คล้ายแสงของตะเกียงน้ำมันสมัยก่อน แสงนั้นไม่เพียงให้ความสว่างแก่สถานที่ แต่ยังได้ปล่อยความรู้สึกอ่อนโยนออกไปในอากาศ เสียงหัวเราะจากบ้านใกล้ๆ เริ่มดังขึ้น มีคนหนึ่งออกมาตะโกนเรียกเพื่อนบ้านว่า ถ้ามีใครต้องการข้าวต้มให้ไปที่วัดได้เลย เสียงเหน็บแนมในตลาดลดลง และมีกระทั่งคนที่เคยโกรธกันมานาน ออกมานั่งคุยกันอย่างเงียบๆ ใต้ต้นมะขาม ผู้เฒ่าร้องว่า นี่มหัศจรรย์จริงๆ แต่พระครูกลับกล่าวต่อด้วยสีหน้าครุ่นคิดว่า ไม่ใช่เพราะไฟแค่เตือนใจ แต่มันเป็นเพราะเด็กคนนั้นเต็มใจที่จะให้ และยืนหยัดด้วยความสัตย์จริง
หลังคืนวันนั้น ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ คนเริ่มแบ่งปันข้าวของเมื่อเจอผู้ตกทุกข์ได้ยาก เด็กๆ ถูกสอนให้ช่วยงานวัดและช่วยอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ คนที่เคยทะเลาะกันกลับมาขอโทษกันและเริ่มต้นใหม่ ชั่วเวลาไม่กี่เดือน หมู่บ้านกลับมามีความสุขเหมือนก่อน แม้ว่าปัญหาจะไม่ได้หายไปหมด แต่ผู้คนพร้อมจะพูดคุย แก้ปัญหาด้วยปากและใจมากขึ้น วันหนึ่ง วายุไปหาเงานั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เงานั้นปรากฏในรูปของกระแสน้ำใส มันกล่าวว่า เด็กน้อย เจ้าได้ทำให้ไฟสว่าง แต่ข้าขอสอนเจ้าข้อสุดท้ายคือ การให้นั้นต้องมาจากความต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงการกระทำครั้งเดียว วายุตอบว่า ผมเข้าใจแล้ว ผมจะคอยเตือนเพื่อนๆ และสอนลูกๆ ในอนาคตว่าให้ก่อนและไม่หวังสิ่งตอบแทน เวลาผ่านไป วายุโตเป็นหนุ่ม เขายังคงช่วยแม่ และเป็นครูสอนเด็กๆ ในหมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องตะเกียง และวิธีที่ใจคนเปลี่ยนได้ ด้วยการให้และการฟังเรื่อยมา หมู่บ้านบ้านน้ำใส กลายเป็นตัวอย่างของชุมชนที่อ่อนโยน และเข้มแข็งจากภายใน ผู้คนไม่เพียงแค่ยืนอยู่ด้วยตนเอง แต่ยังยืนด้วยกัน ในค่ำคืนหนึ่งที่เดือนเต็ม วายุเดินไปยังตะเกียงกลางวัด คราวนี้แสงสว่างจ้าและอบอุ่นเหมือนแสงจากดวงใจ เขายกมือไหว้และพูดขอบคุณ ขอบคุณที่เตือนพวกเราให้เห็นความจริงใจในกันและกัน แสงจากตะเกียงส่องกลับมาเหมือนเป็นรอยยิ้ม วายุรู้สึกว่า แสงจริง ๆ นั้นไม่ได้อยู่บนเสาหรือในโถตะเกียง แต่มันอยู่ในหัวใจของคนทุกคนที่รู้จักให้และรู้จักให้อภัย